สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเช้าแบบนี้เลยนะครับคืนนี้นะครับ5ทุ่มตรงครับตามเวลาประเทศไทยรู้แน่ครับศึก FIFA World Cup ครับจับสลากรอบแบ่งกลุ่มนะครับรู้แน่ๆการจับสลากแบ่งกลุ่มครับ FIFA World Cup หรือฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์เนี่ยจะมีขึ้นในคืนนี้ครับโดยรูปแบบยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับแบ่งเป็น 8 กลุ่มกลุ่ม A ถึง H นะครับผมกลุ่มละ 4 ทีมซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการ confirm ทีมนะครับผมในแต่ละโถทั้ง 4 โถเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับโดยยึดตามอันดับ FIFA World Ranking ครับล่าสุดครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนาคมคือเมื่อวันนะครับ มาดูกันเลยนะครับโถที่1เนี่ยจะมีกาตาร์ครับโควต้าเจ้าภาพนะครับบราซิลเบลเยียมฝรั่งเศสอาร์เจนตินาอังกฤษสเปนโปรตุเกสนะครับ โถที่2ครับจะมีเม็กซิโกเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กเยอรมนีอุรุกวัยสวิตเซอร์แลนด์สหรัฐอเมริกาแล้วก็โครเอเชียนะครับ โถที่3ครับจะมีเซเนกัลอิหร่านญี่ปุ่นโมร็อกโกเซอร์เบียโปแลนด์เกาหลีใต้และตุนิเซียนะครับส่วนโถที่4โถสุดท้ายเนี่ยจะมีแคเมรูนแคนาดาเอกวาดอร์ซาอุดิอาระเบียกานาแล้วก็ผู้ชนะของเกมเพลย์ออฟครับของทุกคู่ครับ3คู่ครับที่เหลืออยู่นะครับก็จะมีอีก3ทีมนะครับที่ได้จากเพลย์ออฟก็จะมาอยู่ในโถที่4คืนนี้รู้กันแน่ครับเวลา5ทุ่มตรงนะครับก็คือคืนนี้เลยนะครับตามเวลาประเทศไทยก็มีการจับแน่ๆครับคืนนี้สลากฟุตบอลโลกนะครับ คืนนี้รู้ว่าใครจะเจอใครนะครับหรือว่าจะไปอยู่ในกลุ่มไหนกัน มาดูนะว่าจะเป็นยังไงครับขอให้ทุกคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาครับว่าใครเจอใครดีคืนนี้ใครจะมานะครับคืนนี้ใครจะวินนะครับมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงในการจับสลากฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์จะเป็นยังไงจัดไปครับผม